อิหร่านส่งบอลลิสติกมิสไซล์โจมตีอิสราเอลหลายรอบ ในขณะเดียวกันอิสราเอลส่งเครื่องบินรบทำการโจมตีพื้นที่สำคัญในอิหร่านหลายรอบด้วยเช่นกัน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ 15 มิถุนายน 2025 ตั้งแต่ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาและในเช้าวันนี้มีการปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่กันและกันระหว่างอิสราเอลและอิหร่านครับ เอาตอนเช้าก่อนครับ ในตอนเช้าวันนี้ 15 มิถุนายน 2025 เครื่องบินรบของอิสราเอลมากกว่า 50 ลำ บินเข้าไปทำการโจมตีเข้าใส่สำนักงานใหญ่ของกองทัพเรืออิหร่าน รวมทั้งโจมตีอาคารสำนักงานข่าวกรองของอิหร่านด้วย เกิดการระเบิดบริเวณจุดที่มิสไซล์ของอิสราเอลพุ่งทะยานเข้าใส่ครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเตหะราน อิหร่าน อิสราเอลโจมตีเข้าใส่โรงงานผลิตโดรนของอิหร่านในชิรัส พื้นที่ทางตอนใต้ของอิหร่าน รวมทั้งโจมตีโรงงานอิเล็กทรอนิกส์ของอิหร่าน ซึ่งเป็นโรงงานที่มีการผลิตเรดาร์ของอิหร่าน เป็นโรงงานเดียวครับที่มีกำลังการผลิตเรดาร์ใหญ่ที่สุดในอิหร่าน อิสราเอลโจมตีอาคารสำนักงานกระทรวงยุติธรรมของอิหร่านด้วย กลุ่มควันสีขาวสีเทาได้พวยพุ่งออกจากอาคาร พื้นที่ในกรุงเตหะรานหลายจุดครับ ถูกโจมตีด้วยมิสไซล์รวมทั้งโดรนคามิกาเซ่ และนี่เป็นอาคารสำนักงานใหญ่ของกองทัพเรืออิหร่านครับ ถูกโจมตีด้วยเช่นกัน สำนักงานกองทัพเรือตั้งอยู่ในกรุงเตหะราน กลุ่มควันสีขาวสีเทาได้พวยพุ่งขึ้นมาทันทีหลังจากที่มิสไซล์ของอิสราเอลพุ่งทะยานเข้าใส่พื้นที่ดังกล่าว กองทัพอากาศอิสราเอลปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่หลายพื้นที่ในอิหร่านครับ มีรายงานว่าสถานีด้านนิวเคลียร์ของอิหร่านถูกโจมตีอีก 4 จุด และมีรายงานด้วยว่า สนามบินมัชชัดในกรุงเตหะรานก็ถูกโจมตีด้วย มีกลุ่มควันสีดำสีเทาได้พวยพุ่งขึ้นจากพื้นที่ที่ถูกโจมตีภายในสนามบินดังกล่าว จะสังเกตเห็นได้ว่ามีเครื่องบินจอดอยู่ใกล้ๆกับจุดที่เกิดกลุ่มควันสีดำสีเทาพวยพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่อิสราเอลและอิหร่านได้มีการปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่กันและกันครับ อิสราเอลส่งเครื่องบินรบและโดรนเข้าไปทำการโจมตีพื้นที่เป้าหมายสำคัญทางทหาร เช่น โรงงานผลิตโดรน สถานีด้านนิวเคลียร์ รวมทั้งสำนักงานบริหารของกองทัพอิหร่าน ไม่ว่าจะเป็นหน่วยข่าวกรองกองทัพเรือ และพื้นที่สำคัญอื่นๆทางทหารในอิหร่าน เรียกได้ว่าการโจมตีเกิดขึ้นหลายจุดครับ นี่เป็นสำนักงานใหญ่ของกองกำลังปฏิวัติอิสลามอิหร่าน IRGC ครับ ถูกมิสไซล์ของอิสราเอลพุ่งทะยานเข้าใส่ทำให้อาคารสำนักงานใหญ่ของ IRGC ที่ตั้งอยู่ในเขตกรุงเตหะราน ถูกโจมตีและคาดว่าคงจะมีความเสียหายไม่น้อยครับ การโจมตีจากอิสราเอลเข้าไปยังอิหร่านในช่วงเช้ามืดของวันนี้และในช่วงสายๆของวันนี้ มันมีผลสืบเนื่องมาจากการที่อิหร่านก็ใช้บอลลิสติกมิสไซล์มากกว่า 80 ลูกโจมตีเข้าไปยังอิสราเอลครับ โจมตีเข้าไปยังตอนเหนือรวมทั้งตอนกลาง โดยเฉพาะในเทลอาวีฟ แอดมินจะเล่าให้ฟังในช่วงต่อไป แต่ตอนนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นในอิหร่านครับ สถานการณ์ในอิหร่านนั้นดูเหมือนว่าจะค่อนข้างที่จะหนักหน่วงพอสมควรครับ พอๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอิสราเอล ในอิหร่านนั้นแหล่งข่าวทัสนิมในอิหร่านได้เปิดเผย พื้นที่ที่มิสไซล์ของอิสราเอลพุ่งทะยานเข้าใส่ครับ อาคารตรงนี้หลังจากที่ถูกมิสไซล์ของอิสราเอลพุ่งทะยานเข้าใส่มันก็ได้รับความเสียหาย เจ้าหน้าที่กู้ภัยของอิหร่านเข้าไปประจำการในจุดเกิดเหตุ และในขณะเดียวกันก็มีรายงานด้วยว่าท่อน้ำในเตหะรานนั้น เกิดอาการทะลักออกมา ไหลไปตามถนนหนทางครับ มีรายงานว่ามีความเป็นไปได้ที่จะเป็นการก่อวินาศกรรม ชาวเมืองเตหะรานได้พากันขับรถออกจากเตหะรานครับทำให้รถติดเป็นแถวยาว นั่นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอิหร่านครับ พื้นที่หลายแห่งในอิหร่านถูกโจมตี ตั้งแต่ช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาจนถึงสายๆของวันนี้ 15 มิถุนายน 2025 การโจมตีใส่กันและกันระหว่างอิสราเอลและอิหร่านเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ 13 มิถุนายน 2025 ที่ผ่านมาครับ จนถึงวันนี้ 15 มิถุนายน 2025 แล้ว ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาและในเช้ามืดของวันนี้ อิหร่านได้ใช้บอลลิสติกมิสไซล์กว่า 80 ลูกทำการโจมตีเข้าไปยังอิสราเอล 2 ระลอกครับ มิสไซล์ได้พุ่งทะยานเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายโดยตรงก็มี แต่ส่วนมากระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลจะสกัดกั้นไว้ได้ แต่มิสไซล์ลูกที่สามารถพุ่งทะยานเข้าสู่เป้าหมายได้นั้น ตามการรายงานได้ระบุว่ามันพุ่งทะยานเข้าใส่พื้นที่ในกรุงเทลอาวีฟ พุ่งทะยานเข้าใส่พื้นที่ในไฮฟา นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในไฮฟาครับ ประมาณตี 2 กว่าๆบอลลิสติกมิสไซล์ของอิหร่านพุ่งทะยานเข้าใส่ในขณะที่ระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลก็พุ่งทะยานเข้าสกัดกั้น ในพื้นที่เรโฮโวตมีรายงานว่าอาคารในพื้นที่ตรงนี้ได้รับความเสียหายจากชิ้นส่วนมิสไซล์ของอิหร่านครับ ตามคลิปภาพที่แหล่งข่าวในท้องถิ่นได้รายงานนำเสนอนั้นจะสังเกตเห็นได้ว่าอาคารบางแห่งนะครับได้รับความเสียหายมันพังถล่มลงมา ในระหว่างที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยของอิสราเอลเข้าประจำการจุดเกิดเหตุเพื่อตรวจสอบและให้ความช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบ มีรายงานว่าชิ้นส่วนของบอลลิสติกมิสไซล์ของอิหร่านได้ร่วงหล่นใส่หลายจุดครับ รวมทั้งมีการโจมตีโดยตรงจากบอลลิสติกมิสไซล์แหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่าในพื้นที่บัตยาม พื้นที่ทางตอนใต้ของกรุงเทลอาวีฟนั้น มีประชาชนชาวอิสราเอลได้รับบาดเจ็บ 136 คนในระดับที่แตกต่างกัน นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบัตยาม หรืออาจจะออกเสียงว่าเบตยามครับ พื้นที่ที่ได้รับความเสียหายส่วนมากจะเป็นชิ้นส่วนของบอลลิสติกมิสไซล์อิหร่านที่ร่วงหล่นใส่ครับ แต่ก็มีพื้นที่ บางแห่งที่เป็นการพุ่งทะยานเข้าใส่โดยตรงโดยบอลลิสติกมิสไซล์ของอิหร่าน ตามคลิปภาพที่แหล่งข่าวทางทหารได้รายงานนำเสนอนั้นจะสังเกตเห็นได้ว่า ฝูงบอลลิสติกมิสไซล์ของอิหร่านได้พุ่งทะยานไปยังอิสราเอลเป็นระลอกระลอกสองระลอกด้วยกันครับ มันพุ่งทะยานออกจากฐานยิงในอิหร่าน พุ่งทะยานข้ามน่านฟ้าของประเทศเพื่อนบ้าน พุ่งทะยานเข้าไปยังอิสราเอล ดูจากลักษณะของบอลลิสติกมิสไซล์ของอิหร่านที่พุ่งทะยานไปบนท้องฟ้า ในจังหวะหนึ่งมันก็พุ่งทะยานไปแบบเฉยๆครับ พุ่งทะยานเรียงแถวกันไป เมื่อเข้าไปในเขตน่านฟ้าของอิสราเอลระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลก็เริ่มทำการสกัดกั้นเหมือนกับคืนก่อนหน้านี้ บอลลิสติกมิสไซล์ของอิหร่านได้บินขึ้นไปเหนือหมู่เมฆ และมันได้พุ่งทะยานทะลวงหมู่เมฆลงมาอย่างพื้นที่เบื้องล่าง ในระหว่างนั้น มิสไซล์ของอิสราเอลขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานของอิสราเอลก็พุ่งทะยานขึ้นไปทำการสกัดกั้นครับ เสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวก้องกังวานไปทั่วท่ามกลางความมืดมิด และแสงไฟภายในเมืองทำให้ชาวบ้านในท้องถิ่นสามารถมองเห็นแสงสว่างวูบวาบ การทำงานของขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานอิสราเอลรวมทั้งแสงสว่างวูบวาบที่เกิดจากบอลลิสติกมิสไซล์ของอิหร่านพุ่งทะยานลงมาอย่างพื้นที่เบื้องล่าง บอลลิสติกมิสไซล์ของอิหร่านได้เร่งความเร็วเต็มสปีดเมื่อมันเข้าใกล้พื้นที่เป้าหมาย ในค่ำคืนนี้เป็นอีกหนึ่งคืนที่ระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลทำงานอย่างต่อเนื่องครับ เนื่องจากอิหร่านวางแผนการโจมตีอิสราเอลสองระลอก กลุ่มควันได้พวยพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า สามารถมองเห็นได้จากระยะไกล โดยอาศัยแสงสว่างจากเมือง ระหว่างมีเสียงสัญญาณแจ้งเตือนภัยทางอากาศดังขึ้น ประชาชนชาวอิสราเอลต่างได้หาที่ปลอดภัย เพื่อปฏิบัติตนตามหลักการว่าด้วยเรื่องความปลอดภัยในระหว่างที่ถูกโจมตี อิหร่านได้ใช้ทั้งบอลลิสติกมิสไซล์และโดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตีอิสราเอลครับ ในพื้นที่ไอลัตนั้นมีรายงานว่า อิสราเอลได้ทำการสกัดกั้นโดรนคามิกาเซ่ของอิหร่านที่บินเข้าไปในพื้นที่ดังกล่าวในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา อิหร่านทำการโจมตีโรงกลั่นน้ำมันของอิสราเอลในไฮฟาด้วยครับ เกิดไฟลุกไหม้ในพื้นที่ดังกล่าว และนี่เป็นเหตุการณ์ที่อิสราเอลได้ทำการโต้ตอบกลับคืนอิหร่านในช่วงเช้ามืดของวันนี้ 15 มิถุนายน 2025 อิสราเอลโจมตีพื้นที่เป้าหมายสำคัญในพื้นที่คารัตซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของกรุงเตหะราน ไม่แน่ใจว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นอะไรครับ แต่หลังจากที่ การโจมตีทางอากาศเกิดขึ้น ก็เกิดไฟลุกไหม้และมีกลุ่มควันสีดำสีเทาพวยพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า แหล่งข่าวในอิหร่านได้รายงานด้วยว่าคลังน้ำมันในพื้นที่กรุงเตหะราน ก็ถูกอิสราเอลโจมตีทางอากาศเข้าใส่ครับทำให้เกิดไฟลุกไหม้ถังน้ำมันขนาดใหญ่ในพื้นที่ดังกล่าว ตามการรายงานได้บอกว่าถังน้ำมันขนาดใหญ่อย่างน้อย2ถังเกิดไฟลุกไหม้ครับ ก่อนที่อิสราเอลจะโจมตีคลังน้ำมันของอิหร่านที่ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่กรุงเตหะรานนั้น อิหร่านได้ส่งบอลลิสติกมิสไซล์เข้าไปทำการโจมตีโรงกลั่นน้ำมันของอิสราเอลในไฮฟาครับ แอดมินคิดว่าอิสราเอลก็คงจะเอาคืนโดยการโจมตีเข้าใส่ คลังน้ำมันของอิหร่านในกรุงเตหะราน นี่เป็นคลังน้ำมันในกรุงเตหะรานครับ เป็นการที่อิสราเอลโต้ตอบอิหร่านที่ได้ทำการโจมตีโรงกลั่นน้ำมันในไฮฟา นี่เป็นโรงกลั่นน้ำมันของอิสราเอลในไฮฟาครับ ถูกบอลลิสติกมิสไซล์ของอิหร่านพุ่งทะยานเข้าใส่ ทำให้เกิดไฟลุกไหม้ในพื้นที่โรงกลั่นน้ำมัน ไม่มีการรายงานความเสียหายที่เกิดขึ้นว่าได้รับความเสียหายมากน้อยเท่าใด แต่คิดว่าคงจะได้รับความเสียหายด้วยครับ เพราะว่า มีไฟลุกไหม้ภายในพื้นที่โรงกลั่นน้ำมัน นี่เป็นจังหวะที่บอลลิสติกมิสไซล์ของอิหร่านหนึ่งฝูงได้พุ่งทะยานเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายทางตอนเหนือ ใกล้ๆกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนในอิสราเอลครับ ระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลก็พุ่งทะยานออกจากฐานยิงทำการสกัดกั้น เนื่องจากว่าอิหร่านได้ใช้บอลลิสติกมิสไซล์มากกว่า 80 ลูกทำการโจมตีอิสราเอล ซึ่งเป็นการวางแผนโจมตีเป็นระลอกระลอกนั้น มีความเป็นไปได้ว่าอิหร่านคงอยากจะเห็นการทำงานของระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลหลังจากที่ส่งบอลลิสติกมิสไซล์ชุดแรกไปทำการโจมตี หน่วยสอดแนมของอิหร่านก็คงจะรับรู้ได้ว่า ระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลตั้งอยู่ตรงไหน และพื้นที่สำคัญทางทหารตั้งอยู่ตรงไหน สิ่งนี้อิหร่านทำงานร่วมกับผู้ร่วมงานที่ไปแฝงตัวในอิสราเอลครับ ซึ่งในวันนี้มีรายงานว่าตำรวจอิสราเอลสามารถจับกลุ่มผู้ร่วมงานชาวอิหร่าน ผู้ร่วมงานของอิหร่าน ที่ร่วมมือกับอิหร่านในการโจมตีอิสราเอลได้ ในวันนี้มีรายงานว่าหลังจากที่อิหร่านปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายในกรุงเทลอาวีฟทำให้อาคารในกรุงเทลอาวีฟได้รับความเสียหาย จากการที่อิหร่านโจมตีอิสราเอลด้วยบอลลิสติกมิสไซล์ อิสราเอลประกาศว่า อิหร่านจะต้อง ได้รับการเอาคืน 1 ต่อ
וואי, איזה יירוט.
100 อิสราเอลเสียไป 1 อิหร่านจะต้องสูญเสีย
הנה,
100 ซึ่งก็มีรายงานด้วยครับว่า
יורט.
อิสราเอลจะยังคงเดินหน้าในการกำจัดผู้นำสูงสุดของอิหร่าน
עוד.
อายาโตลเลาะห์ อาลี คาเมเนอี โดยไม่มีขีดจำกัด สิ่งนี้ได้รับการรายงานโดย Wall Street Journal ครับ แสดงว่าการโจมตีเข้าใส่คฤหาสน์ของอายาโตลเลาะห์อาลี คาเมเนอี ผู้นำสูงสุดของอิหร่านเมื่อวานนี้
לא, הנה, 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 יורט,
14 มิถุนายน 2025 ผู้นำสูงสุดของอิหร่านคงไม่ได้อยู่ในคฤหาสน์ครับ
יורט. יורט הרגע. יורט.
ดังนั้นจึงมีรายงานว่าอิสราเอลจะเดินหน้าในการปฏิบัติการโจมตีผู้นำสูงสุดของอิหร่านต่อไปโดยไม่มีขีดจำกัด
יורט, יורט.
การที่มีรายงานออกมาแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอิสราเอลยังคงเดินหน้าในการโจมตีพื้นที่เป้าหมายสำคัญทางทหาร แม้กระทั่งผู้นำสูงสุดของอิหร่าน ส่วนอิหร่านก็จะยังคงทำการโจมตีอิสราเอลต่อไปตราบใดที่อิสราเอลไม่ยุติการโจมตีอิหร่าน
چهار تا داره میاد.
เมื่อฟังแบบนี้แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะจบลงอย่างไรครับ ดังนั้น สถานการณ์ในเวลานี้ก็คือยังคงมีการโจมตีเข้าใส่กันและกัน อิหร่านยังคงปลดปล่อยบอลลิสติกมิสไซล์โจมตีเข้าไปยังอิสราเอล และอิสราเอลทำการโจมตีทางอากาศเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายในอิหร่าน ตามการรายงานล่าสุดได้ระบุว่าจากการที่อิสราเอลโจมตีทางอากาศเข้าใส่อิหร่านตั้งแต่วันที่ 13 มิถุนายน 2025 ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ 15 มิถุนายน 2025 นักวิทยาศาสตร์อาวุโสและผู้เชี่ยวชาญด้านนิวเคลียร์ของอิหร่านเสียชีวิตแล้ว 14 ราย ทางด้านกระทรวงสาธารณสุขของอิหร่านได้ประกาศว่า จากการที่อิสราเอลโจมตีทางอากาศเข้าใส่อิหร่านส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตแล้ว อย่างน้อย 128 ราย และได้รับบาดเจ็บประมาณ 900 คน นั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนำมาเล่าสู่กันฟังครับ ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยครับ สวัสดีครับ